สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ The Learning Edge ความได้เปรียบของคนที่ไม่หยุดเรียนรู้ ที่จะพาคุณไปค้นหาแนวคิดใหม่ๆ เพื่อพัฒนาชีวิตและอาชีพของเราให้ดียิ่งขึ้น ก่อนจะเริ่มอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อบ้านมีพุงหน่อยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงพอดแคสต์ตัวใหม่ ซีรีส์ใหม่ ซีรีส์นี้นะครับก็คือเป็น The Learning Edge นะครับคำว่า The Learning Edge นะมันเปรียบเสมือนการหาจุดอ่อน แล้วก็เรียนรู้และพัฒนาไปพร้อมๆกับวิธีการทำงาน ผมชอบคำว่า Edge เพราะว่ามันเป็นเหมือนขอบ เป็นเป็นเหมือนจุดที่ไม่ได้ใช่ไม่ใช่แกนหลักซะทีเดียวนะครับ เพราะอะไร เพราะผมเชื่อว่าทุกคนมีแนวทางในการที่จะพัฒนาในอาชีพการงานหรือ productivity ในเรื่องของส่วนตัว แต่ตรงเนี้ยมันเป็นเหมือนจุดเสริม จุดจุดที่มันเป็นกรอบ เป็นเป็นขอบ เป็นเอ่อมันไม่ใช่ learning path ตรงๆ มันเรียกว่าเป็น learning edge นะครับ ซึ่งแนวแนวคำตรงนี้มันก็มีหลากหลาย มีองค์กรนะครับ บางที่ก็เป็นถึงเป็น consult บางจุดก็เป็นการเขียนหนังสือนะครับ ในอย่างเช่นตัวหนังสือเรื่องของ and Everyone Culture นะครับ ที่โรเบิร์ตคีแกนก็ได้เขียนในบทบทหนึ่งที่เรียกว่า The Learning Edge เหมือนกันนะครับ ทีนี้ครับเรามาพูดคุยในหัวข้อของเราในวันนี้ดีกว่านั่นครับ ที่เป็นซีรีส์ที่ที่จะรวมเป็นแพ็กเกจเดียวกัน ใน episode ที่หนึ่งนะครับ เราจะพูดถึงเรื่องของ Life Design นั่นคือการออกแบบชีวิตนะครับ การออกแบบชีวิตเนี่ยชีวิตส่วนตัวทุกคนเราจะไม่ไปแตะหรอกแต่มันเป็นการชวนคิดนะครับ ว่าเราจะออกแบบความคิด ออกแบบชีวิตในชีวิตประจำวันอย่างไร เพื่อเพิ่ม productivity หรือเพิ่ม potential ของเรานะครับ เคยรู้สึกไหมครับว่าการเลือกอาชีพหรือเลือกเส้นทางชีวิตมันยาก แล้วเราถูกคาดหวังให้รู้ว่าอยากเป็นอะไรตั้งแต่เด็กแต่เล็กแต่น้อย พอเรียนจบบางคนก็ยังไม่แน่ใจอยู่ดีนะครับ แล้วเราจะหาคำตอบนั้นอย่างไร สมมุติว่าวันนี้เรามีอาชีพการงานอยู่แล้ว แต่เราอยากจะหาอะไรที่มันรู้สึกว่าอิ่มเอมหัวใจนะครับ Life Design Section วันนี้นะครับ ใน section แรกเราจะพูดถึงแนวคิดของ Life Design ซึ่งเป็นแนวคิดที่มีการออกแบบมาประมาณหนึ่งละที่ดังๆก็จะเป็นเรื่องของจากมหาวิทยาลัย Stanford นะครับ เรื่องของแนวคิด Design Thinking มาปรับใช้กับชีวิตประจำวันของเรา ดังนั้นมันจะย้อนกลับไปที่ Design Thinking ก่อนนะครับ นั่นคือกระบวนการออกแบบที่ใช้กันในวงการเทคโนโลยีธุรกิจดีไซเนอร์ต่างๆนะครับ ซึ่งมันก็เป็นต้นกำเนิดของ product ต่างๆที่เราใช้ได้อย่างสม่ำเสมอในทุกๆวันนี้ไม่ว่าจะเป็น Apple Google นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับเรามาดู ห้า ขั้นตอนของ Life Design นะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ เริ่มจากขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ นั่นก็คือ Empathize นะครับ ก็คือการเข้าใจและสำรวจว่าจริงๆแล้วเราสนใจอะไรนะครับ สอง นะครับก็คือ define define ก็คือการระบุถึงปัญหาหรือความท้าทายในชีวิตที่จะต้องแก้ไขนะครับ สาม Idea นะครับ Ideate คิดหาวิธีเลือกชีวิตที่เป็นไปได้ หาความเป็นไปได้นั่นแหละครับ สี่ Prototype คือการได้ทดลองใช้ชีวิตในเส้นทางต่างๆ จนกว่ามันจะถูกต้องถูกใจนะครับ และสุดท้าย ห้า นะครับ นั่นก็คือ test หรือประเมินผลหรือและปรับเปลี่ยนไปนะครับ Section ที่สองนะครับ เราจะมาพูดถึงว่าทำไม Life Design นั้นสิ่งสำคัญนะครับ เนื่องจากว่าโลกของการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วเนี่ย งานในอนาคตถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังไม่มีอยู่ในปัจจุบัน อันนี้ตามรายงานของ World Economic Forum นะครับ การพึ่งพาแค่ปริญญาอาจจะไม่พออีกต่อไปนะครับ ดังนั้น Soft Skill อย่างการแก้ไขปัญหา ความคิดสร้างสรรค์ และการทำงานเป็นทีม อาจจะสำคัญกว่าที่เคยเป็นมานะครับ ผมมี case study นะครับ ก็คือจาก Google เนี่ย เขาศึกษาพนักงานของตัวเขาเองนะครับ พบว่าทักษะที่สำคัญที่สุดในการประสบความสำเร็จขององค์กรของพวกเขา ไม่ใช่เป็นความรู้ทางด้านวิศวกรรม หรือความเก่งกาจทางด้านเทคนิค แต่เกิดจาก soft skill เช่น การทำงานเป็นทีม และความฉลาดทางอารมณ์ หรือ emotional intelligence นะครับ ทักษะที่สำคัญในยุคนี้ก็ควรจะประกอบไปด้วยการสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ ความสามารถในการแก้ไขปัญหา และการปรับตัวอย่างต่อเนื่อง Section ที่สามนะครับที่เราจะชวนคุยกันนะครับก็คือการฝึก Life Design อย่างไรนะครับ วิธีที่ดีที่สุดนั่นคือการทดลอง หนึ่ง เราอาจจะต้องทดลองอาชีพในฝันผ่าน Project Based Learning แทนที่จะเรียกร้องถึงการเรียนแล้วค่อยหางาน อาจจะลองทำโครงการเล็กๆที่เป็นโครงการจริง นะครับ เช่นสมมติว่าคุณอยากจะลองเป็นนักเขียน คุณอาจจะต้องเริ่มจากการลองเขียนบล็อกของตัวเอง หรือถ้าคุณอยากจะเป็นนักออกแบบนักวาดรูป อาจจะต้องลองรับงานฟรีแลนซ์ก่อนนะครับ สองนะครับก็คือการใช้แนวคิดของ prototype กับชีวิต แทนที่จะคิดอย่างเดียวว่าอยากจะทำงานแบบไหน ลองไปหา mentor หรือไปฝึกงาน ดูว่าอาชีพ นั้นสามารถทำได้จริงหรือเปล่า เราถนัดอย่างนั้นจริงหรือเปล่านะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายก็คือบทสรุป สุดท้ายแล้วนะครับ คือการออกแบบชีวิตหรือ Life Design ไม่ได้หมายถึงการมีแผนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่มันคือการเรียนรู้และปรับตัวไปเรื่อยๆ สามสิ่งที่อยากฝากทิ้งท้ายไปวันนี้นะครับ คือ หนึ่ง อย่ากลัวที่จะลอง คุณอาจจะต้องลองหาโปรเจกต์เล็กๆ การทดลองทำอะไรบางอย่าง ค้นหาความชอบของตัวเอง สอง ทักษะที่สำคัญที่สุดในอนาคตคือ soft skill อย่าพึ่งแค่ปริญญา อย่าพึ่งแค่มหาวิทยาลัย เราจะต้องพัฒนาทักษะอื่นๆด้วย สาม ชีวิตไม่จำเป็นต้องเดินเป็นเส้นตรง คนที่ประสบความสำเร็จมักจะเป็นคนที่กล้าปรับตัวมากกว่าคนที่ถูกเลือกตั้งแต่แรก หวังว่าพอดแคสต์นี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้ทุกๆคน ถ้าชอบอย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้เพื่อนๆฟังนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ